สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มื้อนี้พาลงทงลงทาเด้อค่ะเด้อมานาตาโดย โอ้ย ข้างหลังสาวเจ้ยนี่ยืนนี่เถียงตาโดยเพิ่นเราเฮ็ดหนทางเพิ่นเข้ามา เรามาล่ะ เห็นสาวเจ้ยว่าสิมาหน้าเราก็มานำคันคันบ่มีหมู่เราก็บ่หานมาเด้ ขี่เครื่องบิน ขี่ฮอมาล่ะ แห้งได้ซ้ำนั่นน่ะพ่อใหญ่ โอ้ยบัดแต่รถเก๋งเขายังมาได้เพิ่นยังเถอะ <laughs> แนมใส่แนมขวาอย่าตกหนทาง โอ้ย อันอันขี่รถเขามานี่ตั้งหลายนาทีกลัวโอ้โหโอ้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  โอ้เอาทอมาเห็นหยังน้อนี่น้อ <laughs> โอ้ เออ โอ้เก่งเนาะ คันแนวใดสิมีล้อนี่เราคล่องอยู่ดอก คันบ่ <laughs> นะ มาคูบอีหลีค่ะมาเล่นอยู่ล้อหน้าตาโดดมาเป็นหมู่เล่าอย่าเราเป็นลม นี่ อุ้ยอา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 ย
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกทุกท่าน
ฝนตก หลายมือแล้วเลย
ห่วยห่วยห่วยอีปู
อีปูอีปู
มึงดีๆนะล่ะมึงดีๆนะล่ะ
อุ้ย ปูเมียคัง
บ่ว่าแล้วนี่มันเหลียงหุยเลยดินี่
ไอ้ขัวปนซะ
อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ขูบกลางคืนแน่ขูบกลางเว้นแน่
หาอยู่หากินตามพืชตามสัตว์ตามกระเยื่อม ตามทงตามป่าไปเรื่อยๆซ้ำฝนตกพี่น้อง ซ้ำเห็ดออก
ฝนตก ฝนตกก็ตกเทื่อเดียวแห้งเทื่อเดียวดินบ่ทันอุ่มน้ำแหม นี่ไหม ได้ละ
หากินตามกระเยื่อมรอฝนก่อน
นี่ได้ ได้หลายแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเอง
นี่ได้แล้ว
มาติล่ะ ไปอยู่ใกล้เอาเถอะ เอ้าหากว่าอีหลีเขาหู
แน่
ไม่แต่กระปูบัดนี้กระปูก็ขุดง่ายสั่ง อุ้ย
สอบสอบอีกแล้วนะ
บ่มีนั่น อืม
อุ้ยบ่ต้องถมบ่ต้องถม
<laughs>
ทงที่เจ้าของเพิ่นว่าบ่บ่ต้องถมยาก ขุดเลิกๆโลด
พี่พี่พี่
ขุดซ้ำสางนั่น
ไม่โอ้โหโอ้
เห็นล่ะ
โห
เห็นล่ะ
ป๊าดโอ้ย ลงอันนี้
โอ
ป๊าด
้
แต่อีหลีจักแมงมุมจักอีหยังเป็นแซวๆอยู่เต้นออก
ย แตกสวดๆทั้งแม่งตัวสุด เอาคุบเรียบร้อย
อืม
มันจะคุบแห้งปานนี้
ไม่ได้ส่วนป่ามามาแต่มาตอนนั้นไข่
บ่ได้ส่วนเราดอกครับพี่น้องเราร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงปานใด
ไข่ เกือบเดือน
เรา เราสิขี้โรคจักหน่อยยายทวน
ผม ผมนี่ผิดเปีย
แม่นเพราะว่าเรา
ตาโดยแล้วอยาก ตาโดยแล้วอยากหัวไอ้ขี้พ่นสวนแห้ง
เรากินนี่หยังเราก็ขึ้นยากไปหมดนะ
ไอ้ขี้พ่นสวนแห้งแต่คัก
กินนี่หยังเราก็ย้านพิษไปเบิดแต่ขนาดต้มจืดเราก็ย้านพิษเด้ คิดมึงเอาโลด
กินผักเขียวบ่ได้พิษบูรณ์นะ
อืม
<laughs> อุ้ยอิหยังล่ะอิหยังล่ะเฒ่า
เออแมงเม่า
โอ้มีหอดอันนี้มีทุกอย่างเลย
นั่น เออ
สกอร์เปียนเอาเบิดยังวะ
หางท่านได้ขาด
ตะโดยก็แหงแต่ดื้อดื้อเลยนี่จับลิ้น
เนาะ
อืม ว่าเนี่ย โอ้เพิ่นสิขวางหูขวางตา ให้เราลิ้นเบิ่ง
เอาไปให้เรานอนเล่นให้ไต้ปากเรานะ
<laughs> เอา อ่ะ ไป
เมื่อละติ
เบิดหูแล้ว
มา
เบิดหูมา
เอา
อู้ยอีพ่ออีแม่
ป้า
อีพ่ออีแม่ตาโดยตาโดยมาจก ถ้าเบิ่งเด้อ
เอา หลอกเลียน
ตัวนี้ละคักคักคักเลย
ขอยืมเสียงหน่อยเด้อเสียงผู้ใดก็ได้
ยืมเสียง เจ้าของอ่ะนะ
เออยืมเสียงเจ้าของ
<coughs> เดี๋ยวนี้มีคนสงสัยเพิ่นคอมเมนต์ถามน่ะนะ ว่า ช่องนั้นคือมีแต่เสียงสาวเจ้ยเพิ่นว่า
เอากระคูมาไว้ใกล้ๆนี่
อุ้ย
ช่องนั้นช่องนี้ก็มีแต่เสียงสาวเจ้ยแต่ที
เอา
เคลียร์เพิ่นออกนั่นนี่ แมงมุมขยุมหลังคากระคู่แหม
อุ้ยหลายแฮง
กระคู่มาใกล้ๆอู้
อุ้ย คือคืออันนี้นี่แหม
นี่ๆๆอย่าจกอย่าจกอู้ย
มุมกับบ่พอ
คือกันกับอันกุ้งบกเนาะ
อืม
อันตัวเอเลี่ยนไหม เลยเนี่ยนะ
เต้นเลยอันนี้เบิด อันอันอีหลีนั่นเต้นออกเบิดเหลือแต่แมงมุม
อืม
พูน
มีดิมีหลายอยู่ดิเลิกๆ
จุกจุกอันใดก็ต้องระวังเพราะว่าวังหนึ่งก็เห็นมาล่ะ ไอ้ขี้โพนก็แล่นหนีให้จากอีกแล้ว
เพิ่นผู้ เพิ่นผู้เธอนะ
อืม โอ้ยมันบ่ขึ้นมามันลงหู หูลองลงไปแหมเขาขุดบ่ถึงอือ
นะ
โอ้ย
เฟื่องถมไว้ซั่น คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าถ้ายิ่งเอาเสียมเขี่ยเพิ่นก็ยิ่ง
ลง บางอย่างหลายๆ
พุ่งแตก
ผมนี่เปีย บ่เพียนี่
มาถั่วอายมันแล่นไปนี่นี่ จัดการบ่
บ่บ่ บ่ต้อง อย่าไปกวนเขาพี่แหม่ทั้งหลุมขุดปูหลายๆพี่แหม่ อย่าไปใกล้แล้วหลายแล้วสิรอให้ขุดสองเดือนให้มันแล้วด้านนั่น ขุดร่องท่อนั่น
นี่นี่มองนี่นี่นี่ ดีหลายหลายนี่นี่ นี่
อุ้ย อุ้ย แม่ไข่ แล้วโดย คือบ่จ้าง
นี่ นี่
คือบ่จ้าง
จ้างว่าจะมา
สิมาจ้างแต่ข่อยบ่ได้เลย โอ้
มึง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 เพิ่นขุดหลุมท่อ ท่อ
โอ้ยจากใจสั่นเลย
ท่อสี่นิ้วไหม
โอ้โอ้
ขุดซ้ำท่ออันหกหุ่นไหม
มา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 ให้ตื่น หลายหลาย มามาตื่นๆอยู่ไกลๆเล่านี่แหละเวลาเราเป็นลมก็ค่อยสวยเราขึ้นรถ
เป็นเรื่องสิได้เย็นน้ำเหล้าบ่ซั่นเนี่ย
อีหลีด ขัวปุ่น
ฮึ
จะมีไข่
แม่น
อีหลีดหยังตะดุยเขาเอิ่นนี่สีแดงๆตะดุยแล้วก็ยังเอิ่นอีหลีดจิก
เจ็ด
รู้จักบ่
บ้านเจ้าเอิ่นอีหลีดหยังอ้าย
เอิ้น เอิ้นจิ้งหรีดนี่ล่ะ อันโตดำๆเอิ้นจิหล่อ
โอ้ย ตัวนั้นว่ามันจิ้งหรีดของแท้ จิ้งหรีดนั่นคือเละจิ้งหรีดตามภาษาภาคกลางเลยถ้าตัวสีดำ
ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะ
คนบ่เคยอยู่ภาคกลางนี่แหละ
อยู่โพด
อยู่แต่ภาค
อยู่อยู่ฮอดปทุมพู้น
ภาคเทิง
อืม
บ้านเนี้ยไปเป็น
เป็นหยังล่ะตะดุย
วาวเคอรี่
ไปไปไป
กรุงเทพก็อยู่อยู่ฮอดสายไหมพู้น
แม่ปานนั้นไปเป็นผู้บ่าวคือหลีตะดุยแล้ววะ
เคอรี่เขาย่างดีกว่านี้นี่
ไม่บ่ว่าแหล้ว
คือหลีเป็นอย่างดีอุ้ย
เขาเจอแต่ผู้ว่าเคอรี่
<laughs>
เคอรี่มาส่งสองเทื่อไป
อดีตงาน
ก็หลีมาส่งสองเทื่อเช็ดจ่อยปฏิ
เย็ดจ่อย เวกินแต่น้ำ
แบกิน
เอาเคลียร์
ตะดุยแล้วก็แซวลิ้น
เวกินแต่น้ำ
อืม
เอาถั่วคูบ
นี่
คูบให้ท่าน ให้ท่านนะ ให้ท่านนะ ท่านนะ
บ่ว่าแต่ทันแล้วฮอดได้อยู่พู้น
เนาะ
อืม
พี่พี่เต้นออกอีกแล้วไอ้
นั่น
มันสิหลายอยู่น้ำ น้ำหลุม
แม่นครับ
คันหลุมบางหนึ่งนี่คันบ่หูลงเลิกนะอุ้ย อันนี้เลยเลย
อืม
เออไม่หยังต้ม
เอาให้ได้ แม่งมี
ปลอมยังหล่ะไม่มี ฮะ
ต้มของหอม
ก็มีดีนะ
อืม
มีมันเขา อยู่หล่นแล้วมัน
อีหลี
มันบ่แม่นแมงมีแมงวัน
อีหลีเขาหยังโอ้นั่น
มันเหลืองมันเขียว
เบิดแล้วเอา อืมบ่ต้องถมก็ได้ดอก
เนาะปิดไว้ให้มันลงหลายๆ
หน้า พี่หน้าตรงนี้เพิ่นบ่ว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็ไถแล้ว โอ้ยเราบ่ลงดอกงานหน้า
โอ้ยท่อตรงคือโค้งคือจังอั่น ทางขึ้นน้ำหนาวแท้
นี่เราบ่นี่เราบ่จ้างเลยค่ะพี่น้องเราอยากออกกำลังกายค่ะเจ้าเจยมาเป็นหมู่นี่เราเออเด้
บ่เราบ่จ้างเด้อ แม่น ไปเฮาฟ้าวหาฟ้าวมื้อเรือน
เพื่อนที่จาก
อืม
ห่านมันห่านโอ้ย ว่าแต่ตัวนี่นี่ตัวนึงนี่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  นี่ โอ้ยว่ามันหลายอยู่แถวนี่แถวนี่ว่าไอ้ขุดขุด
ไหน พี่ดียังมาอยู่นี่นั่นรอรอให้มาพูดนะ รอไปรอมา
บ่แม่น ก็เคลียร์ขี้ดินลง
เราไปเราพักกันเลย
เคลียร์ขี้ดินลงรถรถสิออก
เราไปเราพักกันเลยขุดอยู่นี่พี่น้องเลย
เคลียร์ลงทั่ว
อุ้ยหมดแดงดิน หมดแดง
โอ้ยหมดแดงหมดแดงยาว
ใครสับ
โอ้ยว่าอย่างนั้นปลาเรานี่มันโคตรดีนี่
ไม่อยู่บ่
เอาขุดขุดสั่นเคลียร์ตะโดยเคลียร์
หายจากเคลียร์จากไหนจะอีหลีมันลง
ห่วย
เราก็เคลียร์หม่อง กับหม่องบ่ทันได้ขุดเราก็เคลียร์ไปถมหม่องที่ขุดแล้วบัดนี้เนาะ
ใช่
ได้จังมัน
ไป
มึงที่ล่ะนั่นเห็นบ่ ขุดไปถมหม่องไว้บ่ทันได้หม่องที่ว่าขุดแล้วเห็นไหมแม่นอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่มึง
แยกไปบ่นี่
ฮะ
ที่ล่ะนั่น
เฮ็ดจังซี่นี่นะ
เออ
นั่น ไปเคลียร์กองขี้ดินกองนั่นลงเฮ้ย
แม่นบ่นี่
นั่น
มันหายว่ะวางก็เตียนลงดินลงดิน
ออกใกล้ๆจะดูดกัน อุ้ยไข่ เฮ็ดโถ นี่แหละ ขุดแม่ขุ ขุดแมงมุมแม่ม่าน
ไข่แตกปูออกเลยดิเนาะ
อืม มันหลายฝนมาตก บรรยากาศเป็นจะได้อ้าย
บรรยากาศที่
เอออากาศมื้อนี้
มื้อนี้ลมมีลมนิดๆแดดก็นิดหน่อย
แดดบ่แห้ง
โดยรวมแล้วก็ร้อนคือเก่าพี่น้อง
แต่อยู่กลางทุ่งไม่เท่าไหร่หรอก
แม่น
บ่คือเขาป่า
แต่ก็ก็คือว่าล่ะอากาศก็สิอยู่ประมาณยี่สิบแปดองศาประมาณนี้นะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศาณตอนนี้เด้ เพราะว่าเพิ่นมีลมว่อยๆว่อยๆแหน่จักหน่อย
ยี่สิบสี่
คันมื้อใดฮอดสามสิบสี่ สามสิบแปดน่ะแม่นละมื้อนั้นล่ะ
หลายอยู่
มันก็พอได้อยู่ครับแต่ก็สิหลายส่ำเก่าก็สิบ่แม่น เพราะว่าเป็นช่วงปลายฤดูเพิ่นแล้ว
ลุงฮือ ขึ้นบกขึ้นโคก ก็ว่ากันไป
แม่นแต่ว่าจิ้งหรีดช่วงนี้นี่คือไข่เพิ่นนี่สิ สิ ไข่แก่ไข่แข็งดีแหมแซ่บ
ไข่แข็งดี
แม่นเวลาเรายำนี่สิรู้สึกเลยล่ะว่ายำไข่จิ้งหรีดอีหลี เป็นแบบแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ แซ่บแรง
เจ้ากินบ่
ผมก็บ่ค่อยกินดอก
เป็นหยังจังบ่ค่อยกิน
ผมมันบ่แม่นว่ามักหรือบ่มักกินเทื่อสองเทื่อมันก็อิ่มเลยน่ะปีหนึ่ง
ผมเสียสละนะ
แม่นเสียสละตั่ว
บ่คือซี้นเนาะกินได้ซุมื้อ
อันนี้ถุงมือได้อยู่นี่
มันจะไดนี่สิคุบจะไดได้ ซอยซอยซอย
มันมันคุมยากอยู่เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ซอย โอ้ยเอาตัวใดล่ะบัดนี้
เอาที่ตัวตัวใหญ่ไต่ลงหั่นล่ะ เย็นๆค่อยๆเปิดออก
พูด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 ตัวดำ
ไอ้ อืมแม่นหยังล่ะได้ยินแต่เสียง ดังเบ็บโลด
โอ้ย นี่
อืม อืม
บ่ได้เอาโศกอีตามานำเอาโศกมันดากเปื่อยก็เลยบ่มา
บ่มาดอก
มันตกซาเล้ง กระโดดลงซาเล้ง ถ้าซาเล้งก็ เหยียบเอาไม่ใช้ก็เล่นน้ำก่อน ขึ้นซาเล้งบ่ทันของ บ่คืออีมนก็อยู่ดีเด้
ดักเป็นแผล
อือ ดากกันนี่ก็เลยบ่อยากเอามานำ
ดัก
มาแล้วมันนั่งจำนั่ง
ดักจูบถนนลาดยาง อืม
เตกสวดสวดอ้ายก็เอานำบ่ทัน
เอานำบ่ทันแหล้วยามกลางเว็นเนาะบ่คือยามคืน ใส่แน่ล่ะ
อุ้ย
หลายอยู่เดะว่าหั้นพี่น้อง
อีหลีหลายแห้ง
อืม
ได้บ่ ได้
เขียดนี่คือสิบ่ได้หาแล้วล่ะพี่น้อง หมด
บ่ได้หาแล้วมันบ่มี
แม่น
มันนอกจากคนไปไต่ ไต่เขาก็บ่ได้ไต่ปลาโลบาดเฮาเด้เขาไปไต่ทาง
แต่ทางอื่นเอา
ไต่ทางอื่นไอ้คนบ้านเฮายังไปหาไต่ทางอื่น
แม่นก็เอาง่ายๆก็คือ หมดยามหาเว้าจั่งซั้นซะไป
เบิดยามหากลางเว้น
บ่ว่าแต่กลางเว็นล่ะ
มันหาบ่พอ
แม่นยามคืนก็เซาหาก็ปล่อยให้เพิ่นขยายพันธุ์แหน่หั้นล่ะ
ก็บ่แน่ดอกอันอีหลีนี่มื้อใด
อีหลีดมันแม่นอยู่อีหลีดช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แซ่บอีหลีช่วงท้ายฤดูนี่ ไข่แน่น อืม
คุบติล่ะ
นั่นๆเดี๋ยวผมสิคุบดอก เบบเรียบร้อย
ลงติล่ะ โอ้ยไปทางไหน อู้
บ่มีแนวยั่งดอก
จ้า ตะโดย แล้วยัง
เสียงคุบว่าแม่นรูปดากอโศก ดังเป๊ะโลด
อืมรูปดาวบ่ได้รูปจังซั่นเลย มีแต่ตี
เปี้ย
ตูบ ตูมหล่น
อืม
มันหู มันหูดูดไปตอนน่ะ
มันมันมันเหลียวเห็นมันยาก ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปั๊บ
ขี่หัวก็ขี่ค่ะมึงไปหยังขวมหัวข่อยไป
บ่ได้ขวมหัว อุ้ยจะคุมแห้งหลาย
คู่เขาก็มีอยู่อยู่
นะ
แม่ไข่ไข่ โอ้ โอ้
พี่ใส่ล่ะ
โอ้
บ่ขึ้นมาติเอามาแล้ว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 
โอ้
นั่นดับปั๊บ
โอ้โหแม่ไข่ท้องใหญ่ๆ
มามา มานี่มาแล้วมาแล้ว อืม โผ มาแล้ว
นี่เป็นดอก
มาแล้ว
บ่ค่อยมีเพื่องเลยเนี่ย เป็นจังไดล่ะ เอาคูบซอย โอ้ โอ้ ตัวสูตรก็หลาย
มันก็สูตรนี่ถือมือนี่
เอาเด้ออ้าย
ล้างบ่ออกเป็นอาทิตย์พุ่นนี่ พูนไปแล้วไปแล้วไปน้ำเฟื่องไปน้ำเฟื่อง
จะเจอตัวใดดอก เปิดออกสิบตัวได้อยู่สองตัว
กิ่งไปน้ำเฟื่อง น่ะ
ไข่เหลืองเหลือง น้ำมันเหลืองเหลือง อู้อู้ จักอันไหนจักอีหลีจักอันนี้บหลีด โอ้หิวหนัก นี่ นี่นี่ตัวสูตรพี่ พูด น่ะ
นั่น
อืม อืม ใช้เยอะ
นั่นละ
อืม
นั่นเห็นบ่นั่น
อืม
เห็นบ่
นี่สิได้งายเงือบอยู่
ตะโดยบ่เห็นนี่
นี่สิไปเห็นได้จังไดเราอันนี้ อุ้ย
อืม
เออ อืม ตะโดย อีหลีครบมือ อืม นี่ก็ดีได้ได้ฉลองตะโดยมีอันใดก็ได้ เราเบี่ยงเขาหาห่มแล้ว
แม่นหยัง
เขียดอีหมู
น่า เอาซั่นเอาไปสมทบไว้
ห่วย
แน่อย่าปาก ขุดหูปู
คนหนึ่งเนี่ยเล็ดออก มันให้เกียรติอ่ะ นะพอแล้วค่ะพี่น้องนะเบิ่งในหลายบ่มื้อนี้คุบกลางเว้นนี่ บ่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าถ่ายมันสิโดดโพด เบิ่งเด้ออุ้ย
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกจั่งซี้ก็พอรู้แล้ว
อีพอ อือ
ป๊าดนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะป๊าดนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
อืม อุ
อื้
ยหลายคักค่ะพี่น้อง
ม อู้พู้นน่ะ
อือหักแต่ว่ามันเต้นดีดีดี
ปกไว้
ความจริงบางอย่างหลายๆได้คุบท่านแน่บ่ท่านแน่ไปละค่ะคุบอีหลีเลนๆตะโดยก็ไปเฮือนนี่จากโดนเติบล่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ